อยู่ในเกณฑ์นะครับผม นี่เป๊ะนะครับผม เป๊ะเลย Cool Zaa ทำสำเร็จแล้ว ครับผม โอ้ ปนเหยื่อนาโอ๊ตนะครับ นาโอ๊ตมาจากพัทลุงนะครับผมวันนี้มาที่บึงละหาน Cool Zaa ปนเหยื่อนาโอ๊ตเดี๋ยวเราไปตีชะโดกันนะครับ นี่ครับรับมอบ
เหยื่อยัง ยังไม่มีขายเลยนะเนี่ย
เอ้ยนี่แหละของจริง
เอาไปเลย
ขอบคุณครับผมปนเหยื่อนาโอ๊ตครับเช้านี้มันหมาน <laughs> อะไรนะ
ใจกล้าใจกล้าใจกล้า ใจกล้า
ไทก้าแปลว่าอะไรไทก้า
แปลว่ากิ้งก่า
กิ้งก่านะครับไทก้าไปลุยกันนะครับผมขอบคุณครับนาโอ๊ต
ม่วงครับ
หางขาด หางขาด กัดแล้ว กัดหาง ไปหลังอีกไตเข้า Yes <laughs> มานาโอเว่นมาดูตัวนี้ว่าจะถึงแปดสิบห้าเซนหรือเปล่านะครับผม นะ โอเค นี่ครับ <laughs> ให้ทายว่าถึงไหมแปดสิบห้าเซน <laughs> เป็นไง อยู่ในเกณฑ์นะครับผม นี่เป๊ะนะครับผมเป๊ะเลย อ้าวถ่ายภาพกว้างนะครับ <laughs> วัดจาก gripper ลงไปนะ เป็นไง โอเคไหมนะโอเว่นนะ ขอบคุณนะครับผม ไตหมู <laughs> ถ้าสนใจอยากมากับไตหมู มีเบอร์ไหมครับ
มีครับ
อ่า ขอเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์แปดสองหนึ่งสามห้าหนึ่งแปดหกสองครับ
ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง แปด หก สอง ถูกไหมครับ
ครับ
โอเค ไตหมูบึงละหาน หวานเจี๊ยบ ขอบคุณครับ
ไว้ได้ปะ
อืมไปเลย
เออ
อุ้ย
รุด
โอ้เบ็ดหลุดมือ โอ้ นู่นติดอยู่นู่น
ไอตัวที่โดนอะติดข้างนอก ไอตัวนึงอะเอียงไกลไป
โอ้ยคือกัดยังสั้น
เอ้า
ฮะ
คาบเหยื่อแล้วก็ปล่อย คาบปุ๊บปล่อยปุ๊บ
ฮะ มันหมดแรงบ่
หมดแรงเลย
เอามีคอกหนึ่ง
พอพอพอ เตะ อืมหวานแล้ว มีหวานแล้ว หวาน ดูดจุบดูดจับเลย อย่างตี
กบยาง สายพอกบยาง โอ้ ใส แล้วใส สายพอกบยาง สายพอกบยาง ใส เอา มาแปดสิบห้าเซนถึงไหมนี่ มา สายพอกบยาง เอาแม่ เออ สายพอกบยาง
โอ้โห ปากจน เหมือน
มา แปดสิบห้าเซน ถึง ตัวนี้ สายพกบยางครับ เอาจนได้นะ อ่า นะโอเว่นซีสายพกบยางนะเป็นไง Cool Zaa ทำสำเร็จแล้ว วู้ มาถึงแล้วนะครับบึงละหานนะ สายพกบยางนะ ตัวนี้นะครับผมดู <laughs> เอาจนได้นะ ดู ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวัง แต่ชอบกดไลค์นะครับ ขอบคุณครับ มันเลิศมากอืม อ่าอ่าอ่า หวานเจี๊ยบ เห็นไหม ไปขอบคุณมาก ที่มาทักทาย วู้ถึงแล้วบึงละหาน วันนี้นะครับผม Cool Zaa ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับมาถึงแล้วนะครับบึงละหานนะถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมา Cool Zaa ขึ้นเบอร์ไต่ให้นะครับผมบริการดีนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับผมสุดยอดเลยในการบริการนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม Cool Zaa กำลังผลิตนะครับแล้วก็ออกแบบเหยื่อตัวใหม่นะครับผมรอชมแล้วกันว่าเหยื่อตัวใหม่นะครับที่ Cool Zaa จะกำลังจะออกแบบนี้นะครับผมจะเป็นเหยื่ออะไรนะครับผมวันนี้มา test ที่บึงละหานแล้วนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับผมเหยื่อตัวใหม่นะครับผมเดือนสิงหาเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับค่ายเน้นหาไม่เน้นปลาสำหรับวันนี้นะครับผม Cool Zaa และไตหมูขอกล่าวครับว่า สวัสดีครับ